เมื่อจะถึงเทศกาลปีใหม่ของทุกๆปีนะครับ ลูกๆหลานๆนะครับ ก็สินัดกันมา ซ้อมการแสดงนะครับ ปีนี้ก็เป็นเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่พากันนัดมาซ้อมการเต้นนะครับ เพราะว่า ทุกๆปีนี่ เวลาเพิ่นซ้อมการแสดงแล้วนะครับ อ่า ครอบครัวแล้วก็สิ มอบรางวัลให้เพิ่นนะครับ ส่วนมากก็มอบเป็นเงินให้เพิ่นนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แต่ว่าต้องมีการแสดงให้ อ่าเคินว่าให้ได้เบิ่งนำเนี่ยนะครับเขาถึงจะมอบรางวัลให้นะครับ พวกเพิ่นก็เลยนัดกันนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่ปอยนะครับที่ เรียนอยู่ราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ ก็นัดกันว่าจะ ทำการแสดงซ้อมรำนี่แหละครับนี่ เบิ่งเอาเด้อครับนี่ความสุขของเด็กน้อยกับ การแสดงเพื่อรับรางวัลในอ่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับนี่ การแสดงก็เป็นการฟ้อนรำคือเก่านี่แหละครับ เป็นตาเบิ่งเป็นตาเบิ่งนะครับนี่แค่เป็นการซ้อมนะครับ ก็พากันมาซ้อมอยู่โคกหนองนานะครับ ก็มาแต่เมืองก็บ่เห็นว่าเด็กน้อยไปไสนะครับคือคือบ่เห็น อยู่บ้านจักคนนะครับ ที่ไหนได้นะครับเพิ่นมาเลาะซ้อมการแสดงอยู่โคกหนองนานะครับ ลูกชายกับพ่อลูกชายนะครับ เมื่อ เอื้อยเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้นะครับพาซ้อมเพิ่นก็เอานำเบิดทุกอย่างนะครับ เพื่อรางวัลนะครับเพื่อรางวัล เมื่อเด็กๆมีความตั้งใจขนาดนี้นะครับ ทุกๆปีนะครับ ทางครอบครัวนะครับบ่ว่าจะเป็น พ่อเป็นแม่เป็นตาเป็นยายเป็นลุงเป็นป้านะครับ ก็เลยต้องมอบของขวัญ ของขวัญปีใหม่ให้ทุกๆคนนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ของแต่ละปีไปนำนะครับนี่ เพิ่นก็มาลี้ซ้อมนะครับมาลี้ซ้อมอยู่ โคกหนองนานี่เพิ่นบ่อยากให้ผู้ใดเห็นผู้ใดรู้นะครับ มาเบิ่งเด้อครับว่า เวลาเพิ่นซ้อมไปแล้วนะครับถ้าเห็นพ่อกับแม่มานี่ เพิ่นก็เต็มตาเคอะๆเขินๆนะครับ แนมเบิ่งแล้วก็เป็นความ น่าฮักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นเด็กน้อยมีความตั้งใจก็ถือว่า ถือว่าอันเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ สร้างความรักความสามัคคี ในญาติมิตรนะครับ ในครอบครัวนะครับเนาะ ความตั้งอกตั้งใจของลูกๆหลานๆนี่ถือว่า บ่ธรรมดานะครับนี่ เอาถ้าเบิ่งนะครับว่าปีใหม่นี่ สิได้ของขวัญอิหยังคือเก่าบ่น้อหยังว่านะครับ มาลุ้นกันเด้อครับเด้อ อันนี้มือซ้อมนี่ครับนี่มือซ้อมนะครับ ถ้ามืออีหลีนี่ขนาดไหนเด้อครับเด้อ
ก็บอก